สวัสดีค่ะอำไพพันธ์นะคะ จากบริษัท แมสคอท ฟู้ดแคร์ อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เราผลิตนมแพะนะคะนมแพะของเรามี 2 รส คือรสสตรอเบอรี่กับรส original นะคะ แล้วก็เรามี spread ด้วยนะคะ spread นมแพะจะมีสตรอเบอรี่ ในส่วนของใส่ส้มยูสุนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อสับปะรดนะคะ ก็จะเป็นแยม แล้วก็อีกอันนึงตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาสูตรในส่วนของการทำนมแพะเกี่ยวกับนมอัดเม็ดนะคะ ซึ่งเสริม โปรไบโอติกค่ะ เดี๋ยวนี้นะการพัฒนาข้อมูลข่าวสารค่อนข้าง จะมีการพัฒนาเกิดขึ้น เราก็อยากจะได้ในส่วนของช่องทางการตลาด ในส่วนของช่องทางการขายให้มากกว่านี้ หรืออาจจะต้องเดินทางไป หรืออาจจะต้องไปเกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาเกิดขึ้นก็อยากให้มีช่องทางของ SME เนี่ยสู่ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ จะได้ขยายตลาด ก็ตอนนี้เนี่ยก็ ส่วนมากตอนนี้ก็จะมีการออกบูธออกงานแสดง สินค้าต่างๆนะคะ ค่ะ โครงการทุกอย่างที่เป็นของ SME นะคะ เป็นโครงการที่ดี อยากให้คนที่ยังไม่เคยเข้านะคะ ลองเข้าดู เพราะว่าเราเป็นธุรกิจรายย่อยนะคะ ก็อยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะค่ะ